ยากระสือ ผมเพิ่งเรียนจบการเกษตรมาหมาดๆ และเพียงไม่ถึงครึ่งปี ผมก็สามารถสอบเป็นเกษตรอำเภอได้ในอำเภอหนึ่งของทางภาคเหนือ ด้วยเหตุผลที่ผมเลือกสอบบรรจุไปลงที่ต่างจังหวัด นั่นก็เพราะพ่อของผมป่วยด้วยโรคบางอย่างที่รักษาไม่หาย ไม่ว่าผมจะพาพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลไหน หมอเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถทำการวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวกับปอดและการไอเรื้อรัง พอไอมากๆก็จะมีผื่นขึ้นจนเป็นแผล จนต้องรักษาแผลจนกระทั่งหาย แต่เมื่ออาการไอกำเริบ ผื่นและกลายเป็นแผลก็จะตามมาทุกครั้ง จนไม่ว่าจะพยายามรักษายังไง ก็ช่วยได้แค่รักษาตามอาการเท่านั้น ผมจึงตัดสินใจสอบเข้าบรรจุในจังหวัดที่อากาศดีๆ เพื่อจะได้พาพ่อของผมไปอยู่ด้วย เพื่อได้เจอกับอากาศที่ดีๆ บางทีพ่อของผมอาจจะหายจากโรคที่รบกวนพ่อผมอยู่ก็ได้ ผมได้แต่หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น และผมก็เลือกจังหวัดทางภาคเหนือ เพราะที่นี่เป็นที่ประจักษ์กันดีว่าขึ้นชื่อเรื่องอากาศดี ผมพาพ่อมาอยู่ในหมู่บ้านระดับกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนัก ในระหว่างที่ผมไปเดินซื้อของในตลาด ในระหว่างที่ผมเดินเลือกซื้อของกินอยู่นั้น ผมได้เดินไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผ้าคลุมใบหน้าไว้ จนผ้าที่ปกปิดใบหน้าไว้หลุดลุ่ย เผยให้เห็นใบหน้าได้ชัดเจน และทันทีที่ผมได้เห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้น ผมก็ตกหลุมรักทันที และผู้หญิงคนนั้นก็รีบเดินหายไปทันที ผมถามชาวบ้านที่ยืนอยู่ตรงนั้นว่าผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร ป้าป้า ผู้หญิงที่ผมเดินชนเมื่อตะกี้ชื่ออะไรนะป้า อ๋อ ผู้หญิงเมื่อตะกี้น่ะเหรอ ชื่อนวลปาง ปลูกดอกไม้ขายอยู่บนเขานู่น นี่ก็คงเอาดอกไม้มาส่งนั่นแหละจ้ะ ผมจึงตามสืบประวัติผู้หญิงที่ชื่อนวลปาง หญิงสาวที่ผมคิดว่าสวยที่สุดในหมู่บ้าน รอยยิ้มของเธอช่างงดงาม ราวกับดอกไม้ที่แย้มบาน เหมือนกับดอกไม้ที่เธอปลูก นวลปางมีอาชีพปลูกดอกไม้ขาย และที่ทำให้ผมแปลกใจยิ่งกว่าความสวยบนใบหน้าของเธอ คือการที่เธอต้องครองตัวเป็นโสดอยู่แบบนี้ ทั้งที่ความสวยของเธอไม่ได้น้อยกว่าหญิงสาวคนไหนในหมู่บ้านเลย แต่คิดอีกที หรือมันจะเป็นชะตาฟ้าลิขิตให้นวลปางเธอครองตัวเป็นโสดเพื่อรอผม ผมแอบคิดเข้าข้างตัวเองเสียแล้วล่ะ จนจังหวะนั้น ทำให้ผมลืมเรื่องการป่วยของพ่อผมไปเลยทีเดียว และที่ทำให้ผมเจอกับความฉงนเรื่องที่สองเกี่ยวกับนวลปางก็เพราะ ผมเพิ่งรู้ว่าเธออาศัยอยู่คนเดียว ผมตามไปถึงที่บ้านของเธอจึงได้รู้ว่า เธออยู่เพียงคนเดียวท่ามกลางสวนดอกไม้ที่เธอปลูกไว้ขาย เมื่อนวลปางเห็นว่าผมตามไปถึงที่บ้านของเธอ ผมสังเกตว่าเธอตกใจมาก คุณเป็นใคร คุณตามมาที่บ้านฉันถูกได้ยังไง ผมชื่อชานนท์ครับ เป็นเกษตรอำเภอคนใหม่ของที่นี่ ผมทราบจากชาวบ้านว่าคุณปลูกเป็นสวนดอกไม้แปลงใหญ่ เลยเข้ามาดู เพื่อมีอะไรให้ผมช่วย นี่คุณนวลอยู่คนเดียวหรอครับ เป็นผู้หญิงอาศัยอยู่ตัวคนเดียว น่าเป็นห่วงจังครับ ตอนนั้นไม่รู้ยังไง ทำให้ผมตัดสินใจพูดไปแบบนั้น ก็ตอนนั้นผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เป็นสาวเป็นนาง แถมยังสวยด้วย จะไม่ให้ผมเป็นห่วงได้ยังไง แต่นวลปางก็บอกว่า ที่นี่ไม่มีอันตรายหรอกจ้ะ ขโมยโจรก็ไม่มี คนติดยาเสพติดก็ไม่มี และที่สำคัญ ฉันมีของดีคุ้มครองด้วยจ้ะ ประโยคหลังเล่นเอาผมตกใจ แต่เพียงไม่นาน นวลปางก็หัวเราะและพูดว่า นวลพูดเล่นจ้ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมหัวเราะออกมาเช่นกัน หลังจากวันนั้นผมก็ได้มาหานวลปางบ่อยขึ้น แต่ที่ทำให้ผมสงสัยคือ ทุกครั้งที่ผมไปเจอนวลปางที่บ้าน เธอจะต้องพันผ้าพันคอเอาไว้ทุกครั้ง ทั้งที่อากาศที่นั่นก็ไม่ใช่ว่าจะหนาวมาก จนต้องมีผ้าพันคออยู่ตลอดเวลา แต่ผมก็ไม่กล้าถามกับนวลปาง เพราะผมรู้สึกว่า เหมือนเธอจะไว้ตัว และคอยเว้นระยะห่างกับผมอยู่ตลอดเวลา เหมือนกลัวว่า ผมจะเข้าใกล้เธอมากไปกว่านี้ และวันหนึ่ง ผมไปหานวลปางในขณะที่เธอกำลังนุ่งกระโจนอกออกมาจากห้องน้ำที่อยู่ข้างล่าง จนผม ทันสังเกตเห็นรอยอะไรก็ไม่รู้บริเวณลำคอของนวลปาง เป็นรอยจ้ำๆแต่มันเยอะมากจนผมกลัวว่าเธอจะป่วยด้วยโรคอะไรสักอย่าง และทันทีที่นวลปางเห็นผม เธอกลับตกใจ และรีบหาผ้ามาปกปิดที่บริเวณลำคอเอาไว้ทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมหายสงสัยว่าทำไมเธอถึงต้องมีผ้าพันคอเอาไว้ตลอดเวลา ผมเห็นเธอตกใจมาก จนผมต้องรีบไปขอโทษเธอทันที ผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ตกใจ แต่ดูเหมือนเธอจะรู้สึกหวาดกลัวและโกรธผมมาก แล้วหลังจากนั้น เวลาที่ผมไปหาเธอที่บ้าน เธอก็จะไม่ยอมออกมาพบผมอีก ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเป็นกังวลใจเป็นอย่างมาก และช่วงนั้น ก็ช่างเป็นช่วงประจวบเหมาะกับที่อาการของพ่อผมก็กำเริบขึ้นมาอีก และมันก็ทำให้ผมต้องใช้เวลาทั้งหมดเพื่อดูแลรักษาอาการป่วยของพ่อผม จนทำให้ ผมกับนวลปาง ต้องห่างกันจนไม่เจอกันอีกเลย เป็นระยะเวลาหลายเดือน พออาการของพ่อผมเริ่มดีขึ้น ผมก็หาโอกาสไปเจอกับนวลปางที่บ้าน แต่ก็ไม่พบ จนผมรู้จักชาวบ้านแถวนั้นว่า นวลปางไม่รู้ไปไหน จู่ๆก็หายไปหลายวันแล้ว และมันก็เป็นปกติของผู้หญิงที่ชื่อว่านวลปาง เพราะเธอมักจะโผล่ให้หายอยู่แบบนี้ จนเป็นเรื่องที่ชินเสียแล้ว จนชาวบ้านบางคนแซวว่า นวลปางเป็นครึ่งผีครึ่งคน เพราะลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน อีนวลปางมันเป็นครึ่งคนครึ่งผีน่ะชานนท์ อย่าไปถือสามันเลย ผู้หญิงอะไรสวยเสียเปล่า แต่ไม่ยอมมีผัว หนุ่มๆในหมู่บ้าน พากันไปจีบจนพากันเบื่อ ไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับมันแล้ว มันอยากอยู่คนเดียว ก็ให้มันอยู่คนเดียวซะให้เข็ด อย่าไปยุ่งกับมันเลยคุณ แต่ผมก็ยังไม่ยอมแพ้หรอก ผมต้องเอาชนะใจของนวลปางให้ได้ จนมีอยู่คืนหนึ่ง จู่ๆผมก็ฝันว่า ผมไปหานวลปางที่บ้านของเธอในตอนกลางคืน แต่สิ่งที่ผมเจอคือ นวลปางที่มีแต่หัวกับไส้ ที่ร่องรอยส่องแสงกระพริบสว่างไปช่วงๆและใบหน้าของเธอ ก็ไม่มีเขาความสวยอยู่เลย เป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวมาก ว่ามีแต่หัวกับไส้ ที่ลอยไปลอยมาอยู่เท่านั้น แล้วเธอก็ลอยมาหาผม ในขณะนั้นผมกลัวมาก จนทำให้ผมต้องเดินหลังเพื่อถอยหนี แต่ผีกระสือนวลปางก็ยัง ลอยเข้ามาหาผมอยู่เรื่อยๆและพูดกับผมว่า คุณชานนท์ คุณอย่ากลัวฉันเลย ฉันเป็นกระสือ และนี่คือเหตุผลที่ฉันมีคู่ไม่ได้ แต่ฉันจะไม่ทำร้ายคุณหรอก ฉันจะมาบอกยารักษาพ่อของคุณให้ ผีกระสือนวลปางหยุดและบอกกับผมแบบนั้น ยารักษาพ่อผมเหรอ เป็นยาผีบอกกันเหรอ ในความฝัน ผมถามนวลปางออกไปแบบนั้น ใช่ ฟังฉันนะ คุณไปหา ใบของต้นตะขบนา เหงือกปลาหมอ และว่านกระสือ และเอามาต้มให้พ่อคุณกิน ต้มกินสัก3 หม้อ แล้วพ่อคุณจะหาย ฉันช่วยคุณได้เท่านี้ แล้วผีกระสือนวลปางก็หันหลังและพาหัวกับไส้ไปทางหลังบ้านของเธอ และชี้บอกให้ผมรู้ว่า นี่คือ ว่านกระสือที่เธอปลูกไว้ และผีกระสือนวลปางก็ลอยหายไปในความมืด พอผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมก็รู้สึกงงกับความฝันที่ผมฝันมาก ในฝันผม มีความรู้สึกเหมือนไปเจอกับเหตุการณ์นั้นจริงๆรุ่งเช้า ผมได้ไปหานวลปางที่บ้าน แต่ก็ไม่พบนวลปางอีกเหมือนเคย ตอนนั้นไม่รู้อะไร ทำให้ผมลองเดินไปดูที่หลังบ้าน และผมก็ มาหยุดอยู่ตรงที่จุดที่ผีกระสือนวลปางในความฝัน ชี้ให้ผมดูว่านกระสือที่ว่า พอผมลองไปแหวกหาดู ก็ปรากฏว่า เจอเข้ากับว่านที่ว่านั่นจริงๆผมลองถอนและเอาไปถามชาวบ้านว่านี่ว่านอะไร แต่ก็ไม่มีใครรู้จัก จนสุดท้ายแล้ว ผมลองไปหาตัวยาอีก2ตัวแล้วต้มให้พ่อผมกิน แรกๆพ่อผมบอกว่าปวดเมื่อยตามตัวมาก สักพัก ตามตัวก็ขึ้นเป็นเม็ดเล็กๆแต่ไม่นานก็หายไป แต่ที่สังเกตได้คือ ไม่ว่าอาการของพ่อผมจะกำเริบจนเริ่มมีอาการไอบ้างเล็กน้อย แต่กลับไม่มีผื่นขึ้นตามตัว และก็มีแผลเกิดขึ้นเหมือนกับทุกครั้ง ผมให้พ่อผมกินจนครบ3หม้อ ปรากฏว่า พ่อผมบอกว่าแกหายแล้วจริงๆ ผมดีใจมาก จนอยากจะขอบคุณนวลปางสักครั้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น หลังจากที่พ่อผมหายแล้ว ไม่นาน นวลปางก็กลับมา พอผมเจอเธอผมก็ถามว่าเธอไปไหนมา แต่นวลปางก็บอกแค่ว่าเธอไปรักษาตัวมา แล้วยัง ถามว่าพ่อของผมหายแล้วใช่ไหม ผมงงมาก เลยตัดสินใจเล่าความฝันที่ผมฝันให้นวลปางฟัง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ตกใจอะไรเลย ตอนนั้น ผมเองก็เริ่มจะกลัวๆแล้วเหมือนกัน จนสุดท้ายความจริงก็มากระจ่าง เมื่อวันที่ผมไปหานวลปางที่บ้าน และผมลืมของไว้ที่บ้านของเธอ จนต้องวกกลับไปเอา แต่ในช่วงนั้นเป็นจังหวะที่เริ่มมืดแล้วพอดี ยังไม่ทันที่ผมจะทันเรียกนวลปางให้ออกมา ผมก็พลัน สังเกตเห็นแสงไฟกระพริบที่สาดส่องออกมาจากภายในบ้านของเธอ พร้อมด้วยเสียงร้องเหมือนคนกำลังเจ็บปวด ผมกลัวว่าจะมีโจรขึ้นบ้าน หรือเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอ ผมเลยถือวิสาสะผลักประตูเข้าไปทันที แล้วผมก็เจอเข้ากับ นวลปาง ที่กำลังจะถอดหัวกลายร่างเป็น กระสือ นาทีนั้นทำให้ผมรู้ทันทีว่า นวลปางผู้หญิงที่ผมแอบชอบเป็นกระสือจริงๆผมยืนช็อกอยู่นาน ก่อนที่ผมจะล้มตัวลง แล้วร้องไห้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทั้งตกใจหวาดกลัว เสียใจและผิดหวัง เมื่อตั้งสติได้ ผมก็รีบวิ่งออกไปจากที่นั่นทันที และหลังจากวันนั้น ผมก็ไม่ได้ไปหาเธออีกเลย บอกตรงๆ เป็นใครก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา แต่ผมก็เลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับชาวบ้านให้ต้องแตกตื่น และดีไม่ดี อาจจะพากันทำอันตรายหรือขับไล่ให้เธอต้องระเหเร่ร่อน เพราะยังไง ผมก็เชื่อว่าเธอไม่ได้ทำอันตรายใคร อย่างที่เธอได้บอกผมในความฝัน และที่สำคัญ เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอได้มาบอกยาผีบอกให้ผมในความฝันทำให้พ่อของผมหายจากโรคประหลาดนั้น ผมเลือกที่จะปกปิดความลับนี้ไว้ให้กับเธอเป็นการตอบแทน และหลังจากนั้น ผมก็ทำเรื่องขอย้ายกลับมาทำงานที่บ้าน และเรื่องราวระหว่างผมกับนวลปาง ก็จบลงเพียงแค่นี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ